นางแมวตายแล้วตายแล้วมานี่มานี่มานี่โอ้ยโอ้ยดูมันดูมันดูมันดู นางแมวมันไปนั่งหลับหัวจุ่มลงไปอยู่ในชักโครกนะ ตายแล้ว
เปียกหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
แมวเบลอค่ะ
เบลอแบลออะไรแกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย ไปไปไปเช็ดหูเช็ดหัวซะแล้วก็ไปตามหมอมาบอกว่าคุณน้ำหวานเนี่ยตื่นแล้วเผื่อหมออยากจะมาตรวจร่างกายไป
ค่ะ
ไม่ต้องหรอกค่ะแม่ คุณหมอมาตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวเหรอลูก
อ้าวคุณหมอมาตั้งแต่ตอนไหนคะทำไมแมวไม่รู้เรื่องเลย
แกจะรู้เรื่องได้ยังไงล่ะก็มัวแต่นั่งหลับหัวจุ่มชักโครกอยู่อะสิ
อืม
พี่น้ำหวานคะแล้วคุณหมอเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างอะคะ
คุณหมอก็บอกว่าน้ำหวานแข็งแรงดีค่ะอีกไม่กี่วันน้ำหวานก็กลับบ้านได้แล้วนะคะ
โอ้ยดีจังลูกดีจัง เออรักเอ้ย ถ้าอย่างนั้น รักกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนดีไหมลูกแล้วค่ำๆเนี่ยค่อยมาเฝ้าน้ำหวานต่อ ไปลูกไป
ครับแม่ ไม่เป็นไรครับแม่ เดี๋ยวรักอยู่เป็นเพื่อนน้ำหวานก่อนดีกว่าครับ ไอ้เล้งจะไปถ่ายละครบ่ายสามไม่ใช่เหรอฮะรีบไปดิเดี๋ยวสาย
โอ้โหจำได้ซะด้วย
อ้าว แม่ครับงั้นรักรบกวนแม่ฝากหยิบเอกสารบนโต๊ะรักด้วยนะครับ
ได้ลูกได้ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวแอลพาน้องวันกลับเลยดีกว่านะคะถ้าน้องวันอยู่เดี๋ยวจะลองรบกวนพี่น้ำหวาน
อืม
ทุกคนกลับบ้านกันไปให้หมดเลยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวแม่จะดูแลคุณรักกับคุณน้ำหวานเองค่ะ
แกนั่นแหละกลับบ้านไปกับฉันอย่าอยู่ให้เป็นภาระเขาโอ้ยไปเลยไป เออรักแล้วเดี๋ยวแม่จะเอาเสื้อผ้ามาให้ลูกเปลี่ยนด้วยนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
ไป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 อุ้ยเดินห่างๆฉันเหม็นซ่วม โอ้ มาลูกมา
ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ
น้ำหวาน มีอะไรหรือเปล่าครับ
น้ำหวานก็แค่อยากอยู่ใกล้ๆรักอะค่ะ
น้ำหวาน น้ำหวานไม่ต้องกลัวนะ เรามีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งชีวิตเลย รักสัญญานะน้ำหวาน ว่ารักจะดูแลน้ำหวานไปจนแก่จนเฒ่าเลย น้ำหวานเป็นอะไรครับ
น้ำหวานก็อยากจะอยู่กับรักไปจนแก่จนเฒ่า แต่ถ้าหากว่า
แต่อะไรน้ำหวาน
ถ้าน้ำหวานอยู่ไม่ถึงล่ะคะ
ทำไมน้ำหวานพูดแบบนี้ล่ะครับ
รัก รักฟังน้ำหวานนะ น้ำหวานมีความจริงบางอย่างที่ต้องบอกให้รักรู้
น้ำหวานพยายามจะบอกอะไรรักเหรอ
โรคที่น้ำหวานเป็นอยู่ ไม่มีทางรักษาหาย คนส่วนใหญ่ที่เขาเป็นโรคแบบน้ำหวาน เขามีอายุไม่ค่อยยืนหรอกล่ะ น้ำหวานขอโทษ ขอโทษที่ทำให้เราต้องเจอเรื่องแบบนี้น้ำหวานขอโทษน้ำหวานขอโทษ
ไม่จริงหรอกน้ำหวาน น้ำหวานอย่าคิดแบบนี้นะ น้ำหวาน น้ำหวานรักอยู่ข้างๆ แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อช่วยน้ำหวานให้ได้เลยน้ำหวานน้ำหวานไม่ต้องกลัวนะน้ำหวานจะต้องหาย
ไม่มีใครช่วยน้ำหวานได้หรอกล่ะ น้ำหวานจากรักไปเมื่อไหร่ก็ได้รักเข้าใจไหม
ไม่ ไม่น้ำหวานรักไม่ยอมน้ำหวานน้ำหวานฟังรักนะรักจะไม่ยอมน้ำหวาน น้ำหวานจะต้องหาย รักจะไปคุยกับหมอเองน้ำหวานมันต้องมีทางรักษาสิน้ำหวาน น้ำหวาน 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 น้ำหวาน